ก็ขอกล่าวสวัสดีสวัสดีตอนนี้กันด้วยนะวันนี้เกมระเบิดโดยที่ชื่อว่า SecondPiece นะวันนี้ก็จะมารีวิวดาบ Staff ของ Frieren นะผมเออซึ่งเออมันไม่ใช่ดาบนะผมเอาเป็น Staff นะมันเป็นเออซึ่งนะวันนี้ผมก็จะมาเอ่อรีวิวนะผมเออว่ามันมี skill อะไรกันบ้างนะผมเออซึ่งมีประมาณสี่ skill แน่ๆนะผมเดี๋ยวเราก็จะลองเปิดเสียงกันก่อนนะผมเออซึ่งเอ่อวิธีการหานะผมก็ได้ทำไปคลิปที่แล้วแล้วนะหรือว่าจะเติมเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนผมก็ได้นะผมอ่า ซึ่งนะผมเอ่อ skill นะผมก็จะมีสี่ skill นะผมซึ่งเอ่อเดี๋ยวเราก็จะได้ทำการ ลอง damage กันนะผมเออซึ่ง damage ก็อยู่ที่สี่หมื่นเอ่อสามร้อยนะผมเป็นเอ่อใส่ฮาคิบวกกับเผ่าเอ่อ demon นะผมเออสี่หมื่นสามร้อยอย่างนี้เลยนะผมแล้วก็ เอ่อซึ่ง skill Z นะผมเอ่อ skill Z ก็จะเป็นเอ่อ แบบนี้เลยนะมันเป็นการเปิดวงเวทเอ่อแล้วก็ยิงเอ่ออะไรสักอย่างนะผมซึ่งผมก็เคยดูเมะผ่านๆเหมือนกันนะผมแต่ว่าไม่ได้ดูขนาดนั้นนะผมเออ เดี๋ยวเราจะมาลองอีกรอบนะผม อ่าประมาณนี้เลยนะผมก็ถือว่าหน้าตาดีกันเลยทีเดียวนะผมเออซึ่ง skill ที่สองนะจะเป็น skill X แน่ๆนะผมเออซึ่ง skill X เนี่ยเหมือนจะเป็น skill ตามเมาส์ด้วยนะผมเออ แบบนี้เลยนะผมเป็นวงเวทเอ่อไฟ ขนาด เอ่อย่อมเยานะผมอ่า ซึ่งนะผมเอ่อไฟนี้นะผมมันจะไปตามเมาส์นั่นเองสมมติผมเล็งตรงนี้ก็จะมาตรงนี้เลยนะผมอ่า เคยประมาณนี้เลยซึ่ง damage เดี๋ยวเราก็จะไปลองต่อยกับเอ่อเจ้าของพลังดูนะผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะ รีวิว skill สามกันเลยนะผมเป็น skill C นั่นเองนะผมอ่าเดี๋ยวเราก็จะ เออก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นเอ่อพลังสีม่วงๆนั่นเองแล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์ตอนใช้ด้วยนะเดี๋ยวเราก็จะฟังกันดีๆเลยนะผม อ่าประมาณนั้นเลยนะผมแล้วก็ ส่วน skill ต่อไปนะเป็น skill V นั่นเองนะซึ่ง skill V เนี่ยจะเป็น skill ตามเมาส์นะเป็นเอ่อเปิดวงเวทนะแล้วก็ปล่อยอะไรสักอย่างไปนะผม อ่าแบบนี้เลยนะผมอ่า เหมือนทำการแบบว่าเอามือขึ้นแล้วก็ อ่าแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราก็จะ ไปทดลองกับเจ้าตัวดีกว่านะว่ามันแรงหรือเปล่านะเพราะว่าใช้แบบนี้แล้วผมไม่ค่อยเห็น damage นั่นเองนะผมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทำการเอ่อเปิดไปก่อนที่ skill แรกกันเลยนะผมเออ skill ที่สองนะผม skill ที่สามกดมั่ว skill ที่ ก็จะประมาณนี้นะผมก็ทำให้รู้ว่าเอ่อ skill Frieren แรงมากนะผมหมายถึงเจ้าตัวนะผมเออ ประมาณนี้นะผมส skill มาต่างเหมือนจะมีสอง skill นั่นเองนะผมเป็น skill Z แล้วก็ skill C นะผมแล้วก็ เหมือนจะ cooldown นานมากนะผม เออ แกน้อง cooldown skill Z นานมากนะผมเออซึ่งเออน่ายิ้มเลยเนาะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการตี Frieren ตุยนะครับผมก็จะดับคัมภีร์อีกเช่นเคยนะครับผมอ่า ซึ่งก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อ คาถาของ Frieren นะครับผมอ่าซึ่ง ก็น่าจะจบรีวิวไปเท่านี้กันเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอให้ทุกคนนะครับผมเอ่อดวงดีกันนะครับผมอ่าซึ่ง เอ่อใครที่ไม่อยากใช้ดวงนะครับก็ใช้ Robux แบบผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับ See ya ครับผม